คือดีใจครับผมที่แบบตอนแรกที่เมื่อคืนที่ทวิตไปเนาะ 500,000K ที่ Twitter คือเราไม่เคยคิดว่าจะถึงขนาดนี้ด้วยซ้ำคือ เราเข้าใจแหละว่าแบบด้วยความที่มันเป็นวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งเขาต้องทำงานเนาะเราแบบก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาได้ถึงขนาดนี้ เราก็แบบพยายามทวิตอยู่กับเขาไปเรื่อยๆแบบจะได้รู้ว่าแบบเขาจะได้รู้ว่าเรายังอยู่กับเขานะใช่ยังสู้ไปกับเขาด้วยทุก EP เลยครับผมใช่คือบุ๋นจะชอบอ่านแท็กที่เขาแท็กมาเนาะแบบเอ้ยเป็นไงบ้าง EP นี้เราอยากดู feedback เขาเนาะตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเนาะแล้วก็อยากทำเพื่อตอบแทนเขาบ้างเขารอมาตั้ง3 ปีก็อยากทำทุกอย่างให้มันออกมาเต็มที่ที่สุดเนาะก็อย่างที่เราบอกว่า feedback มันต้องมาจากทางคนที่ดูไม่ใช่จากเราใช่ครับผมก็คำตอบว่าเราเล่นดีไม่ดีในเรื่องดีไม่ดีกำกับดีไม่ดีก็คือจากคนที่ดูไม่ใช่เรา วันนั้นตัดผมใช่ที่ร้านพี่ก้องคือด้วยความที่ตอนนั้นน่ะเราตัดเสร็จพอดีด้วยเป่าผมพอดีเลยกำลังจะแบบถ่าย story กับพี่ก้องกับพี่ยูที่เป็นแบบคนตัดผมให้เราเป็นช่างตัดผมอะไรเงี้ยพอควักโทรศัพท์ขึ้นมา วันนั้นเราไปกับยอดแล้วก็พี่ก้องนั่งอยู่เนาะพี่ก้องก็ตะโกนมาไฟไหม้เราก็แบบคิดว่าคงไฟไหม้แบบ
เสียงนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยมึงไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ได้คิดว่ามันไฟไหม้จริงๆนะรู้สึกว่านิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยพอหันไปคือควันมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแบบตอนแรกมันก็หย่อมๆเดียวนะใต้เนี่ยบันไดเลื่อนสักพักหนึ่งพอเราออกไปอย่างเงี้ยเอ้ยเรามันเริ่มแล้วเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ครับผมจนแบบเราว่าเราไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราไปเอาถังดับเพลิงมาก่อนก็วิ่งหาถังดับเพลิงกัน
ไม่เราหาเองด้วยเหรอ
หาเองตอนแรกอ่ะเราก็วิ่งหาไปก่อนแล้วเราเจอมันอยู่ตรงหน้าประตูทางออกกรุ๊ปพอดีเราก็เลยเอามาพอแบบจังหวะที่เราแบบกำลังแกะสลักแบบจะเข้าไปฉีดเงี้ยเรารู้สึกว่าควันมันเยอะเยอะจนแบบเราไม่ไหวแล้วแล้วไฟมันเริ่มลามเยอะขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยวางถังไว้เผื่อแบบอาจจะมีใครเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบวิ่งไปที่รถก่อนเพื่อขับรถออก
นาทีนั้นทำไมไม่หนีอะลูก
ทำไมคิดว่าจะไปดับไฟ
คือตอนแรกอะมันไฟมันไม่ได้ลามเยอะขนาดควันมันยังไม่ได้เยอะด้วยเราคิดว่าเราสู้ไหวไงเราแบบอย่างน้อยก็แบบดับเพื่อจริงตอนจังหวะนะเรากลัวคนที่แบบคนอื่นที่เขาไม่รู้แล้วมันจะเดือดร้อนเขาด้วยไงเราก็เลยแบบไปดับช่วยเขาดับดีกว่าเพราะตรงนั้นน่ะจำได้ว่าเขาจะมีคนที่พี่รักษาความปลอดภัยเขาจะไปดับด้วยเราก็เลยอยากช่วยเขาดับ
มันยังไม่เยอะเหรอ
แต่พอควันมันเยอะเกินไปไฟมันเริ่มแรงก็ไม่ไหววิ่งหาพี่ก้องอยู่ตอนแรกพี่ก้องวิ่งออกมาพร้อมกันแล้วสักพักพี่ก้องแบบเอ้ยลืมไปว่ามีทีมงานตัดต่อเขาอยู่ข้างในพี่ก้องเลยแบบเอ้ยวิ่งเข้าไปตามทีมงานตัดต่อแล้วก็วิ่งหาพี่ก้องต่อไปแบบคิดว่าแกออกไปแล้วแต่เหมือนผู้จัดการพี่เคนแกบอกยังไม่ออกมาอะไรเงี้ยก็วิ่งหาไปหากันมาพอเราก็ตามข่าวเรื่อยๆแบบเหมือนมีพี่ๆแฟนคลับที่เขาตามอย่างเงี้ยก็แบบ เข้าไปโทรถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเขาบอกควบคุมเพลิงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหลือแค่เคลียร์ควันออกมาแล้วก็ปิดโซนนั้นก็เลยเราโอเคแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะเสร็จ เรายังดีที่ทำเสร็จแล้วมีพี่คนที่แบบเขาเพิ่งสระผมเงี้ยแล้วหัวเปียกอ่ะ
อ๋อก็คือหัวเปียกวิ่งออกมาจากที่ตะ
เขายังสระผมอยู่เลยตอนแบบเราก็แบบออกมาไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปียกอะไรเงี้ยเราสงสารเขาอะไรเงี้ยแต่เอาแบบความปลอดภัยก่อนไงใช่ครับผม
เออปีนี้เราดูเฉียดเฉียดอะไรเยอะเนอะ
จริง
ทั้งเรื่องรถทั้งเรื่อง
นั่นน่ะสิ
มันดูฟาดเคราะห์เยอะแบบผิด
นี้ด้วยนะ
สุดปีชงหรือเปล่า
ปกติ
เป็นปีชงหรือเปล่า
สุดๆหลายเรื่องนะเราอะ
บุ๋นก็เกิน25มา2 ปีแล้วนะฮะก็ไม่
นี่มัน 27ใช่ไหม
ใช่ ไม่น่าจะเหลืออะไรให้ชงแล้วนะ หลาย ๆ เหตุการณ์มันทำให้แบบเราเริ่มคิดอะไรเรื่องพวกนี้มากขึ้น ก็พยายาม save ตัวเองให้ถึงที่สุดครับผม คือเราเป็นคนที่ชอบทำบุญกับคนอะไรอย่างเงี้ยแบบไปบริจาคของนู่นของนี่ไปแจกข้าวอะไรเงี้ยเราชอบอย่างงี้มากกว่าฮะ
อย่างในเรื่องรถแม่บอกให้เราเปลี่ยนเราจะ
อ๋อ
ยอมเปลี่ยนใจยัง
ยังเปลี่ยนยัง
ซื้อแล้วครับผม ใช่จะไปออกรถวันที่ 15 นี้เนี่ยแหละฮะ
ก็คือคันเก่าก็
ก็ปล่อยน้องไป คือเราก็พูดกับเขาทุกวันหนูเทาป้ารักลูกนะ แต่ป้าก็ไม่ไหวกับหนูแล้ว หนูทั้งยางระเบิดทั้งเครื่องพังเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี้เราแบบเดี๋ยวโดนชนอีกก็เลยไม่ไหวแล้วหนูปล่อยหนูไปดีกว่าใช่ครับผมไปหาลูกคนใหม่
เออ
ตอนนี้ซื้อสีขาวครับผมก็ดูว่าเออสีขาวน่าจะเข้ากับเรา แล้วก็ดูแบบให้แม่ไปนั่งตอนออกจากโชว์รูม
เออ
แล้วก็บีบแตร3 ครั้ง
เลขทะเบียนอ่ะ
มายังไม่รู้เลยฮะใช่แต่มาเต็มแน่รอบเนี้ยคือแบบ แม่ดูให้ทุกอย่างเลยวันไหนดีสีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาแม่ไปใช่เรียบร้อยแล้วฮะจองไปแล้วด้วยเนี่ยรอไป
เออ
คาดหวังไหมว่าถ้าหากว่ารถถอยรถออกมาแล้วเนี่ยแฟนคลับจะซูมทะเบียนรถ
เอารถ โอ้แน่นอนเขาขอผมแต่ผมยังไม่ออกแล้วฮะ ก็คือโดนกินเรียบครับตั้งแต่คันแรกแล้วใช่ถ้าคันนี้ยังชนอีกผมออกรถถังแล้วฮะรอบหน้า
เอ้ย
ผมว่ารถธรรมดาสู้ผมไม่ไหวแล้ว
เออก็หวังว่าจะปังนะ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเค